ค่ะของสำนักนะคะก็จะมี ตัวเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ที่4นะคะก็คือสร้างเครือข่ายและ บริหารทรัพยากรนะคะเพื่อความยั่งยืนนะคะภายใต้สภาวะการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ ของเราวัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์นะคะก็คือเพื่อร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกและเพิ่มรายได้ในการยกระดับนะคะระดับคุณภาพการบริหารการจัดการนะคะให้มีประสิทธิภาพนะคะ เป้าหมายของเราก็คือการสร้างเครือข่ายนะคะบริการวิชาการความร่วมมือนะคะกับหน่วยงานภายนอกค่ะ ความเสี่ยงนี่ก็คือความเสี่ยงเกิดจากการขาดเครือข่ายนะคะความร่วมมือที่การสร้างความสัมพันธ์ร่วมมือระยะยาวนะคะกับพันธมิตรนะคะเช่นหน่วยงานภาครัฐนะคะภาคเอกชนนะคะแล้วก็ภาคองค์กรนะคะระดับประเทศนะคะก็คือ ยังไม่นี่นะคะแล้วก็ประเภทความเสี่ยงเราจะเป็นด้านปฏิบัติการนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ ปัจจัยนะคะความเสี่ยงเราอาจจะขาดความร่วมมือนะคะของหน่วยงานภาครัฐนะคะและก็เอกชนนะคะ ค่ะแล้วก็ ตัวผล กระทบนะคะของความเสี่ยงนะคะ ก็จะอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้นะคะเกี่ยวกับความร่วมมืออาจจะ ทางหน่วยงานอาจจะไม่ได้ ให้ความร่วมมือกับเรานะคะ ต่อไปเนี่ยก็คือ เราจะเป็นข้อมูลนะคะที่แสดงถึงความสาเหตุของความเสี่ยงก็คือการกำหนดทิศทางนะคะในการสร้างเครือข่ายนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ ต่อไปวิธีการนะคะของการดำเนินการนะคะที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะคะก็คือเราได้มีการติดต่อนะคะตรวจสอบเครือข่ายนะคะเช่นโรงเรียนนะคะแล้วก็จัดทำแผนนะคะการปฏิบัติงานนะคะบริการวิชาการนะคะสู่ชุมชนนะคะแล้วก็การทำกิจกรรมโครงการนะคะติดต่อประสานงานเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนะคะแล้วก็ดำเนินการแล้วก็มีการรายงานสรุปผลนะคะว่า หน่วยงานของที่เราเข้าไปอะค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับที่เราไปถ่ายทอดหรือเปล่าส่วนมากเนี่ยของเราจะเป็นการดำเนินเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ ว่าเราจะมีการสอบถามก่อนว่าครูอาจารย์อยากได้ ความรู้ส่วนไหนในการนำไป ความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นการประกอบการจัดการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดที่เราไปนะคะของปี67นะคะเราก็จะไปถ่ายทอดเกี่ยวกับด้านทักษะการวิเคราะห์และการออกแบบนะคะ microsite เพื่อการเรียนรู้นะคะอันนี้จะเป็นความต้องการของครูอาจารย์นะคะในโรงเรียนที่เราไปทำความร่วมมือไว้อะค่ะ ค่ะ ก็จะ ในลักษณะนี้ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็น Gen Ed หรือเป็นบริการวิชาการยังไงนะ
อ๋อของเราเป็นสำนักวิชาการศึกษาทั่วไป Gen 1ค่ะแต่ว่าเรามีพันธกิจอะค่ะของหน่วยงานนะคะพันธกิจของหน่วยงานเราจะมี3พันธกิจค่ะมีการจัดการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไป2เป็นบริการวิชาการเพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนตามความต้องการของหน่วยงานและชุมชนค่ะอันนี้คือพันธกิจของหน่วยงานเราค่ะ
อ๋อครับครับโอเคพันธกิจก็สำคัญทั้งหมดเลยนะพันธกิจแรกก็ตอบโจทย์นักศึกษาของเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กิจที่2 3ก็ตอบโจทย์ชุมชนสังคมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับแต่พันธกิจในเรื่องแรกเนี่ยก็คือต้องไปมีเรื่องเกี่ยวกับชุดวิชาเลือกที่มันไปตอบโจทย์อนาคตอันนั้นเป็นความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะกระทบต่อมหาลัยโดยตรงส่วนเรื่องของการทำงานรูทีนไปช่วยเหลือชุมชนสังคมเราผมคิดว่าเขาทำได้ดีอยู่แล้วนะในแง่ของการประสานกับครูที่เขาอยากได้อะไรแล้วก็ทำตอบโจทย์ตรงนั้นก็เป็นความต้องการของชุมชนเองแล้วก็ไปช่วยแต่ว่าของเด็กเนี่ยเราจะยากหน่อยเพราะว่าปัจจัยของความต้องการเด็กถ้าเราตามเด็กไม่ทันเนี่ย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ชุดวิชาที่เราเปิดเนี่ยมันไม่ได้รับความสนใจคนก็ไม่อยากเรียนเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรประเมินมาก็ไม่ดีตรงนี้จะเป็นความเสี่ยงสำคัญมากๆเลยนะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการควบคุมไปก็โอเคเป็นการเรียนรู้ไปนะแต่ว่าผมคิดว่าต้องลองไปดูความเสี่ยงในเรื่องมิติที่1สักนิดหนึ่งว่าไอ้ตัวชุดวิชาที่เราเปิดเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ศตวรรษหน้าและไม่ตอบโจทย์ความดึงดูด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ได้
นิสิตนักศึกษาของเราที่เพียงพอเนี่ยต้องไปปรับชุดวิชาตรงนั้นต้องไป คุยกับอาจารย์ทั้งในและต่างมหาลัยยังไงหรือว่าคุยกับผู้ประกอบการจะทำตัว lifelong learning เข้ามาในนี้เป็น มุกเป็นอะไรต่างๆหรือไปเชื่อมโยงกับของมหิดลของธรรมศาสตร์ของจุฬาเพื่อให้เด็กของเรามีโอกาสได้เข้าไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยมันต้องมีมาตรการพวกนี้เยอะผมคิดว่าเรื่องนั้นเรื่องสำคัญมากเลยถ้ามีโอกาสลองไปเอาความรู้วันนี้หรือแม้กระทั่งที่เราวิเคราะห์ในส่วนของชุมชนเนี่ยไปปรับใช้ดูว่า มันจะวัดยังไงดีความเสียหายก็คือว่าวิชาเปิดมาก็ไม่มีคนเรียนหรือว่าเรียนมาปุ๊บก็ ไม่ได้ทักษะอะไรที่มันเป็นทักษะข้างหน้าเลยเอาแต่แค่เข้าไปเรียนครบแล้วก็ได้เกรดมาแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้ตอบโจทย์ทักษะที่สังคมต้องการเลยหรือว่าที่เด็กต้องการผมคิดว่าที่เด็กต้องการสำคัญเพราะเด็กเดี๋ยวนี้เขาอยากจะเรียนรู้นู่นนี่นั่นจะเรียนรู้เรื่อง วิธีการ TikTok วิธีการอะไรสมมตินะมันมีอะไรแล้วแต่เขาก็อยากจะไปเรียนอะไรที่มันเป็นเรื่องของในของเขาเองที่อาจจะไม่รู้นะฮะ อาจจะต้องมีชุดวิชาอะไรต่างๆที่ตอบโจทย์อนาคตมากๆหลากหลายขึ้นเป็นชุดวิชาแปลกๆที่มันไม่สามารถหาเรียนได้จากตัวสื่อ อย่างเดียวนะครับ TikTok มันง่ายเด็กเก่งกว่าเราเยอะนะครับก็สามารถเข้าไป search เข้าไปดูว่าจะทำยังไงแต่ว่ามันมีชุดวิชาบางชุดวิชาเช่นการเข้าสังคมแบบมืออาชีพนู่นนี่นั่นซึ่งมันหาไม่ได้หรืออะไรพวกนี้เราลองดูวิธีการจีบแบบนู่นวิธีการเจรจานู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้เผื่อมีประเด็นเนาะผมคิดว่าตรงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยตัวนี้ก็ถือว่าเป็น practice ไปสำหรับการมองความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดวิชาในศตวรรษหน้าหรือว่าชุดวิชาที่ไปตอบสนองต่อความต้องการเรียนรู้ของเด็กของเราต้องไป survey มาต้องไปนู่นนี่นั่นแล้วลองพัฒนาชุดวิชาแล้วลองดูความพอใจของเด็กดู ในรอบหน้าดูครับตรงนี้มีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เพียงแต่ไม่ได้นำเสนอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกค่ะอาจารย์เรามีการวิเคราะห์อยู่4ยุทธศาสตร์ค่ะจะมียุทธศาสตร์ที่เป็นเกี่ยวกับผลิตบัณฑิตด้วยค่ะให้มีความรู้และทักษะตามมาตรฐานวิชาชีพค่ะแล้วก็มียุทธที่2เกี่ยวกับยกระดับการดำเนินงานนะคะตามภารกิจด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและบริหารการจัดการบทธรรมาภิบาลค่ะเรามีการวิเคราะห์อยู่ค่ะความส่วนยุทธแรกอะค่ะที่เรามีเกี่ยวกับด้านหลักสูตรเราก็มีใส่ไว้อยู่ค่ะแต่วันนี้ได้นำเสนอ แค่บริการวิชาการค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอถามเรื่องหลักสูตรนิดนึงว่าเป้าหมายสุดท้ายความเสียหายวัดยังไงดีอะ
ค่ะ
เพราะอันที่เมื่อกี้ที่ present เนี่ยดีแล้วครับก็คือว่า control ได้อยู่แล้วมันก็ไม่ได้เสี่ยงอะไร
ค่ะ
อันนี้วัดยังไงดีครับเรื่องเกี่ยวกับการตอบสนองต่อตัว
ค่ะ
ทักษะของนักศึกษาเราวัดยังไงดีครับ
อ๋อก็คือเดิมของหน่วยงานเราอะค่ะได้มีการวัดความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีการวัดความพึงพอใจของนักศึกษาที่เข้ามาร่วมเรียนรายวิชาศึกษาทั่วไปด้วยอะค่ะ
ขอดูข้อ3ได้ไหมอันนี้คือ2 3 4 5มันมีเรื่องตัวชี้วัดอีก ตัวชี้วัดอยู่ไหนเอ่ย3จุดเท่าไหร่ตัวชี้วัด
พอดีในตารางนั้นอาจจะไม่ได้โชว์อะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อตัวชี้วัดไม่มี
คือตัวชี้วัดละที่ก็คือเดิมที่เราทำอยู่ก็คือที่แจ้งในที่
ความพึงพอใจกับทักษะ
ใช่ ใช่
ที่เพิ่มขึ้นก็คงต้องไปตั้งเป้าเนาะว่าของเราเนี่ยเมื่อก่อนมันได้แค่นี้เราต้องเพิ่มความพอใจในชุดวิชาจาก
ค่ะ
3.8 เป็น 4.5 ทำยังไงหรือแม้กระทั่งตัวทักษะที่เป็นเสาข้างหน้าเป็นทักษะทางด้านที่เราอยากได้ดิจิทัลไม่ต้องไปวัดนะครับเด็กเก่งอยู่แล้วทักษะภาษาอังกฤษทักษะนู่นนี่นั่นแล้วลองเช็คดูซิว่าหลังจากมีชุดวิชานี้เด็กเรียนมาแล้วทักษะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ยังไงอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นตัววัดแล้วก็ไปประเมินผลในแต่ละปีแต่ละปีไป
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเรามีการทำอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับประมาณนั้นครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์